คุณม่อนครับ
ค่ะหวยออกแล้วเราเสียเลย
ครับ หวยฮะพูดถึงหวยใช่ไหม
ใช่ใช่เราแทง6446
464
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
อ่ะ
ไม่เป็นไร
อืม
หวยหมดก็มีหุ้นต่อ
ค่ะ GC ยืนกับ SIS ยืนจากช่วงเช้านะคะ
สวยครับ
ค่ะสองตัวชอบ
ฟอร์มแบบเนี้ยมีโอกาสไปต่อเพราะว่าหุ้นเล็ก
อ่า
domestic play ตอนนี้ไม่ยากไปต่อมีโอกาสไปต่อ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทั้ง SIS ทั้ง GC นะครับก็เอาพอหอมปากหอมคอนะในวันพรุ่งนี้ก็ดูว่าจะไปได้แค่ไหน
แต่สยาม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนสยามไม่ต้องกังวล
ค่ะค่ะ
สยามมันมีประเด็นรองรับเยอะ
ค่ะ
แล้วก็หุ้นตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ฮะพอคนพูดกันเยอะๆมันจะแบบ นิสัยก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะกลับมา
นิสัย <laughs> นิสัยไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งหรือเปล่า
นิสัยก็เป็นอย่างนี้จริงตัวสยาม
bid offer หลักหมื่นใครเคาะไป100,000นับหัวตีกลับมา
นะ ใช่พอมีคนพูดเยอะๆเขาจะแบบถอน bid อะไรออกมาถอน offer อะไรให้มันดูบางนิสัยก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืมหายหมดเลย
domestic play ก็ต้องดูหุ้นเล็กๆหุ้นเล็กๆบางตัวเนี่ย
ค่ะ
บางทีลืมๆมาแล้วโผล่ขึ้นมาวิ่งกันเป็น 10% ก็มี
ค่ะ
ต้องเล่นแบบนี้ครับมีให้ตัวหนึ่งวันนี้เอาตัวเดียวพอ
ค่ะ
เย็นนี้ตัวเดียวพอไปพร้อมกันนะฮะ
ค่ะพี่
มี story อยู่แล้วอะไรเราก็รู้ story ดีแล้วก็มันนิ่งมาพอสมควร
ค่ะ
ดังนั้นผมว่าอาการนิ่งแบบนี้ถ้าเล่นแล้วมีสัญญาณซื้อขึ้นมาพรุ่งนี้วิ่งต่อด้วย แล้วไปพร้อมกันนะครับว่าทุกท่านได้พร้อมกันตรงนี้ นะฮะเราดูซิว่ามันจะวิ่งยังไง story ดีมากๆแต่ว่า
ค่ะ
หุ้นตัวเนี้ยเขายังไม่ค่อยเผยอะไรเปลี่ยนผู้บริหารใหม่
อืม ค่ะ
เต็กกอไง
ตายละ
เต็กกอตรงไหนอะไร
อะไรเดี๋ยวเต็กกอตัวไหนดูสิลืมหายจากสมองเฟบเลย
เห็นไหม TCC ครับ
P
TCC ไทยแคปิตอลไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เดิมคือชื่ออะไร TECO THECO นะครับเดี๋ยวนี้ไทยแคปิตอล
เออทำพวกถ่านหินเนี่ยไปทำพลังงานทางเลือกใช่ไหมไทยแคปิตอล
คือ ใช่
อืม
คือจริงๆประเด็นคือหุ้นเล็กเล่นเก็งกำไรแค่นั้นเอง
ค่ะพี่
นะฮะเริ่มมาแล้วนี่เดี๋ยวผมปิดพอมันปิดสูงขึ้นเนี่ยคือถ้าเกิดปิดทะลุ
ไอ้ยะ
182ขึ้นไปเนี่ยนะฮะคุณม่อนมันจะเป็นสัญญาณซื้อ
บิด 800ตัวเอง800หุ้นเอง
ไม่ใช่ 2.7 ล้านหุ้นที่เทรดไปเปอร์เซ็นต์การซื้ออยู่ที่
อ๋อ
70%
อ๋อเห็น bid offer มันเป็นฟันหล่อเยอะเลยพี่ดูสิมี1,800อะไรของเขาคนนี้โอ้
เดี๋ยวสักพักเนี่ยหุ้นตัวนี้สังเกตดูเดี๋ยวสักพักพอมันมานะมันจะ
มาเติมมาเติมมาเติมมา
นี่ประเด็นเนี่ยก็คือว่า
เติมมาหรือยัง
ประเด็นคือว่าเขา นะเดี๋ยวก็มาประเด็นคือว่าเขาทำเอทานอลครับ
อืม ค่ะ
และเขาจะได้โรงไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าชีวมวล
ค่ะ ค่ะ
ป้อนด้วยชีวมวลอย่างหนึ่งแล้วก็ป้อนด้วยก๊าซอย่างหนึ่งเพราะก๊าซเขาเป็นผู้ผลิตไง
ค่ะ
เอทานอลเพราะอันนี้แหละคือสิ่งที่เขาเจรจาแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะ พออะไรมันเริ่มเคลียร์ผมว่าเขาน่าจะเปิดตัว คือตอนนี้ธุรกิจพวกนี้มันช้าอยู่เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเขาเลยไม่อยากเปิดตัว
ค่ะ ค่ะ
งั้นผมว่า ตัว TCC เนี่ย ตอนนี้เราก็เล่นจับทางกราฟไปก่อน นะฮะ มีสัญญาณซื้อเราก็เล่นตาม
อืม
แล้วก็ trading ไปเป็น domestic play
ค่ะ ค่ะ
ผมมองว่าอย่างนี้ว่าถ้าเกิดวันนี้ปิดสวยเกิน182ขึ้นไปเนี่ยพรุ่งนี้มีลุ้นถึง2บาทนะครับ
เบรก182ขึ้นไปวันนี้นะ
เป็นหุ้นเบาเป็นหุ้นเบาที่เทรด
วิ่งไป2 บาทอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาแค่ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละพอละ
อืม
TCC ตัวเดียวผมว่า เล่นได้แล้วก็แนวในการ cut loss เราก็ลงลึกหน่อยได้เพราะว่า
ค่ะ
ราคาหุ้นพวกนี้มันแกว่งเร็วเราอย่าไปตั้งใกล้กันไปตั้งใกล้ไปมันกินล่างแล้วก็มันขึ้นบน
ค่ะ
นะฮะมันกินล่างขึ้นบน ผมว่าเราสามารถยื้อไปที่บาท70ได้
อืม
นะครับยื้อไปที่บาท70 ได้เป็นแนวในการ
คัดบาท 70
cut loss นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในการวิ่งเนี่ย ดูราคาปิดวันนี้ว่าจะปิดได้สักสวยสักเท่าไหร่แล้วก็มีลุ้นถึงนี่ผมลุ้นตัวนี้ถึง2บาทเลย
ค่ะลุ้น 2 บาท
นะครับ TCC น่าสนใจ นะฮะเอาติดไม้ติดมือกันไป แล้วก็สยาม ผมว่าแรงเชียร์มันมีเยอะอยู่แล้วล่ะแล้วก็มีประเด็นรออยู่นะครับไม่ต้องกลัวไปได้
ค่ะ ค่ะ
ส่วน น้องซีสเรานะครับน้องซีสเราก็
ค่ะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็ trading ไปเอาตามใจชอบอยากขายตรงไหนก็ขาย นะฮะน้อง Global Connection GC ก็ใช้ได้อยู่แล้ว
ยังใช้ได้อยู่ยังยืนให้อยู่นะฮะ
ครับประมาณนี้
อืมค่ะค่ะอ่ะ
ครับฝาก TCC สำหรับ
ค่ะ
เย็นนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็